สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะเป็นการพูดถึงเทมเพลต powerpoint นะคะ ที่เราสามารถดาวน์โหลดได้ง่ายๆในโปรแกรม powerpoint ของเราเลยค่ะ ส่วนเทมเพลตทั้งสามเทมเพลตที่น่าสนใจนั้นจะเป็นเทมเพลตไหนบ้างไปติดตามกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอแนะนำสำหรับท่านที่ยังไม่ทราบนะคะว่าเทมเพลตออนไลน์ของ powerpoint นะคะ สามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ไหนนะคะ ก็เริ่มจากการที่เปิดหน้า powerpoint ขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เข้าไปที่ไฟล์นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้มองหาคำว่า new ค่ะ ให้กดเข้าไปที่คำว่า new นะคะ ก็หน้านี้นี่แหละค่ะก็คือเทมเพลตออนไลน์ของ powerpoint นะคะ ที่จะมีให้เรามากมายให้เราเลือกใช้นะคะ แล้วก็เรามาดูกันค่ะว่าสามอันดับที่เราเลือกมานั้นจะเป็นเทมเพลตไหนค่ะ ไปรับชมกันเลยสำหรับอันดับที่สามนะคะ ต้องขอยกให้เป็นเทมเพลตที่มีชื่อว่า Main Event นี่เลยค่ะ สำหรับเทมเพลตนี้นะคะ ก็จะมีหลายสีให้เราได้เลือกเล่นกันนะคะ ว่าเราเนี่ยชอบสีไหนก็สามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลย ถ้าเราจะดาวน์โหลดนะคะ ให้กดคำว่า Create ตรงนี้เลยค่ะ มันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ ก็จะมีให้เราเลือกว่าเราต้องการที่จะทำให้เป็นรูปร่างแบบไหนค่ะ ก็ถือว่าเป็นเทมเพลตที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ และเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเราเอาเทมเพลตนี้ไปทำงานจะไปใช้จริงนะคะ จะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนค่ะสำหรับอันดับที่สองนะคะ ต้องขอยกให้เป็นเทมเพลตนี้เลย Base นั่นเองนะคะ ก็มีหลายสีให้เราเลือกใช้อีกแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะคะ ก็กด Create สร้างขึ้นมาเลย มันก็จะขึ้นเทมเพลตพื้นหลังให้เราได้เลือกใช้เห็นไหมคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ เหมาะสำหรับใช้ทำงานมากๆ เราก็มีตัวอย่างเช่นเคยค่ะ ไปดูกันว่าถ้าเราเอาเทมเพลตพวกนี้ไปใช้งานนะคะ จะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนไปชมกันค่ะ สำหรับอันดับหนึ่งของเราค่ะ ต้องขอยกให้เทมเพลตที่มีชื่อว่า Wedding Photo Album นะคะ ที่เป็น Blue Heart Pattern Design นะคะ ต้องขอบอกเลยว่าเทมเพลตนี้มีความน่ารักมากๆนะคะ เหมาะสำหรับนักนักเรียนนักศึกษาที่จะพรีเซนต์งานให้กับอาจารย์นะคะ แล้วก็ต้องการให้เพื่อนๆเนี่ย รับชมเราอย่างตั้งใจนะคะ ก็คือมีพื้นหลังที่น่ารักมากๆนะคะ นี่ จะสังเกตได้ว่าเป็นโทนที่มองแล้วสบายตานะคะ ก็ ออกแบบมาได้น่ารักกิ๊บเก๋มากๆนะคะ มาชมกันว่าถ้าเราเนี่ยเอาไปทำงาน เอาไปทำจริงจังนะคะ จะออกมาเป็นรูปร่างแบบไหนค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเทมเพลตทั้งสามอันดับนะคะ ที่เรานำมาเสนอให้กันในวันนี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ ชมชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะคะ ก็สามารถติชมได้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ